ก็ โอ้ย ขอโทษทีพอดีปวดคอ คือตอนนี้เราก็มาก็ไม่รู้ว่าอ๋อ มารีวิวรหัส ROV ของผม แล้วตอนนี้ก็โหลดอยู่ โอเค ตามมาแล้ว อ้าว โอเค ก็กดตรงฮีโร่แล้วก็โดดตึ้มเลย โอ้ ก็ นี่ก็คือส่วนของคลัง แล้วนี่ตัวที่ผมถนัดคือมาหลอก มาหลอก มาหลอกรู้สึกเหงา โว้ แค่นี้เลย บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมขอรับของก่อน แล้วค่อยจบ อ่ะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย อันนี้บ๊ายบายจริงนะ บ๊ายบาย วู้